และนี่คือรีวิวชุด 2x4 เสียงดังลั่นทุ่งค่ะ
ลานมยโสเด้อมองสาวเงาลา บ่เว้นวาง สาวพนางหลีกเลี่ยงไปเคียงสู่คุยวา ลังน้ำตาน้องแก้มแนมดูเดือนเอ้ยเป็นสีลาสมหมายมาสะอื่นได้ยืนจองส่องแนม ลาดูภูเขายิ้มแย้มสิเขาสู่ดอกเล่นหอ คักละน้อแฟนผม ได้จมน้ำทั้งยืน หอ โอ้ยเดินอ้างใจยืนน้องน้ำตาน้องไหลลังหัวพักแต่เล่าสาวเจ้าสั่งทำจากพี่ซ้ำบ่มีห่วงดวงแดดบ่แย่แสเลยนางสั่งทักลงได้ไอ้คนแพ้โอ้ยเพียงแพ้ลูกนางคงมีสุขมีแต่เจ้าใจสู่สุวรรณหอดมือนั้นคงจะมวนสุขสมฝากแต่เสียงลอยลมไปสอยงานนางนองนองน้ำตาไหลอกยืนมองเข้ารถน้ำสั่งให้เธอส่วนเรายืนเสือมองมือส่วนเรายืนเสือมองเมื่อจิตใจละเมอเพ้อผำลำพันนอนฝันก็ละเมอน้ำสำคัญแสนละความปวดละมันเป็นแต่บ่หายฝันถูกลายลงระวังกันใจสิมีไผมามองส่องน้ำใจบางนางได้ล่างสิมาเอายาหาใจแน่บ่มีทางสิแก่ คนแดดจังผมราคาลงลุดลวงดวงแดดได้แต่ยืนและมองส่องดูเขาชื่นยืนมองน้ำชีไหลผ่านกับตะวันเมื่อผ่านพี่ไปยโสธรก่อนเคยใจลายเหตุไฉนเพี้ยนไปวกวนคนจนอย่างที่เขาพาในหูน้องคานจะบอกว่าโสนนี่แหละรักของคนจนทางไม่บันดลเหมือนคน เขา เจ้าตัดสวยเกิดมาเป็นคนสวยเสียขอเดินทางใหม่แน่นางเอ้ยคันคนใจบ่แน่เจ้าอย่าเดียว เห็นเป็นผู้แพ้เจ้าความรักเคยหวั่นท้อหลังเมืองพี่โนอาภาที่แล้วแนวคนแพ้คือพี่หัดคืนคือครึ่งขัดลมน้ำลมพันกายเจ็บปวดให้ใจพี่นักหนาเจ็บปวดให้ใจพี่นักหนาหวานวิว่าเธอสองพี่นางขอฟังของผู้พี่นางท้องความ
ตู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 ลั่นทุ่งลั่นทุ่งลั่นทุ่งสวัสดีค่ะ แตงโมจากเอี่ยมละออซาว Power Tech จำกัดนะคะ AS Power Tech ค่ะ คลิปเสียงที่ได้ฟังก่อนหน้านี้คือชุด2x4 เสียงดังรั่นทุ่ง ราคา 71,500 บาทค่ะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าไอ้ดังรั่นทุ่งเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง มา อย่างแรกเลยนะคะ เสียงกลางที่เห็นเลยค่ะ ก็คือเป็นเสียงกลาง 8 นิ้ว 2 ดอกแหลม 1 ดอกค่ะ ตัว 8 นิ้วนะคะ เป็นดอกไฟเตอร์โครงหล่อเป็นไว้พันนอกพันใดส่วนเสียงแหลมนะคะ เป็นแหลม 44 รุ่นนิวตัน และยังไม่พอ 882 ตัวนี้เป็นตัวท็อปค่ะ ตัวปากนะคะจะเป็นปากกึ่งไลเล่ที่ port ลมออก 4 ทิศทาง เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นตู้ตั้งเสียงออกกระจายทั้งซ้ายทั้งขวาแน่นอนค่ะ มา 2 ใบนะคะ แล้วก็เป็นเสาแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่อยากได้ที่เสาสูงมากนะคะ ก็คือเป็นเสาขนาด 40 เซน2 ต้นค่ะ ส่วนเสียงเบสนะคะ แน่นอน KW151 ลูกค้าชอบเบสจุดๆลั่นทุ่งเลยนะคะ ขอเบส 15 4 ใบ คือขอแบบยกใบเล็กแต่ยกหลายใบนะคะ ก็คือจัดวางแบบนี้เลยคือแบบสวยมากๆนะคะ KW151 ใส่ดอก 15 นิ้ว sub in 4 โครงหล่อไว้ 3 นิ้ว 800 วัตต์ คือพูดง่ายๆอ่ะดีทั้งกลาง ดีทั้งเบส เบสก็โครงหล่อกลางก็โครงหล่อก็ทั้งชุดทำด้วยไม้อัดตาภูเขานะคะ สีอะมิโนเป็นตะแกรงเหล็กปั๊มเหมือนเดิม ด้านหลังเป็นเพจเหล็กสเปคคอนนะคะ อันนี้คือตู้ลำโพงค่ะต่อไปค่ะ ชุดนี้นะคะ ชุดเครื่องเสียงนะคะ เป็นมิกเซอร์ของ Soundbase นะคะ รุ่น MGP 6X ค่ะ ตัวนี้เป็น 6 ช่องมีบลูทูธและ USB ด้วยค่ะ และ rack เครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้มีฝาปิดทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ เป็น rack 10U ของ Compact นะคะ เห็นว่างๆนะคะ ก็เผื่ออนาคตลูกค้าจะไปใส่ EQ หรือว่าลิ้นชักไมค์เพิ่มนะคะ ปัจจุบันก็คือลูกค้าขอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นปลั๊กไฟติด rack ค่ะ PB808 นะคะ เวลาเปิดนะคะ ก็คือสับคัตเอาต์กดสวิตช์มันจะไล่เปิดตั้งแต่1ถึง8เวลาปิดก็คือปิด 8 ไป 1 ค่ะ อันนี้แนะนำมากๆสำหรับชุดเครื่องเสียงนะคะ ตัวเนี้ย 1,900 บาท และไมค์ค่ะ ไมค์นะคะก็จัดของ Microtech ตอง 9E ไปเลยจ้ะ 1 ชุดมีไมค์2ตัวนะคะ ตัวไมค์นะคะสามารถปรับคลื่นหนีกันได้นะคะ ถ้าอนาคตอยากใช้ไมค์เพิ่ม ปรับคลื่นหนีกันได้ค่ะ ใช้พร้อมกันได้หลายตัวนะคะ และ cross 2ทาง 223 XL ของ AS PowerTech ส่วน Power นะคะจะมี 2 แท่นนะคะ อันนี้เป็นระบบสเตอริโอจ้า AS 1000นะคะ เราขับเสียงกลาง 882 นะคะ 4 ดอกนะ และก็เสียงเบส AS 1600ขับเบส 15 โครงหล่อ 4 ใบ คืออิ่มทั้งกลางทั้งเบส ไม่ได้จัดแบบว่าลดสเปคแต่อย่างใดพอลูกค้าจัดมาเลยค่ะ ขอไปเปิดทุ่งนาที่ต่างจังหวัด แต่เสียใจว่าที่กรุงเทพมันไม่มีทุ่งนา และเสียงที่ได้ฟังข้างต้นนี้นะคะ หนูก็เปิดแค่นิดหน่อย ถ้าสังเกตจากในคลิปนะคะ ไฟที่ power เนี่ยจะกระดิกนิดเดียวเองค่ะ และยังไม่พอนะคะ ชุดนี้นะหนูใช้สายลำโพงแท้ของ Connect ทองแดงแท้นะคะ เบอร์ 2.5 10 เมตร 4 เส้น แล้วก็มีสายพ่วงตู้เมตร 1 เมตรอีก 2 เส้นนะคะ หมดหรือยัง และเราก็มีแถมนะคะสายสัญญาณโฟนนะคะ 3 เมตรจำนวน 1 เส้นด้วยกันค่ะ เห็นไหมคะว่าโรงงานของเราแบรนด์ AS POWER TECH เนี่ยแจกแจงแต่ละชิ้นนะคะ ให้ลูกค้าฟังว่าใน 1 ชุดราคานี้ได้อะไรไปบ้าง รับรองไปเลยค่ะ2คูณ4ราคา 71,500 บาทเสียงดังลั่นทุ่ง ดังแน่นอนค่ะ ฝากติดตามด้วยนะ